สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้ลูกค้าบอกว่ามาล้างเครื่องให้หน่อย เป็น แอล จี นะครับ เป็น แอล จี สิบหกโลตัวใหญ่ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ลูกค้าบอกว่าสามปีละ ที่ใช้งานมา ยังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวขอ test ก่อน ถ้าสามปีขอ test การทำงานว่าปกติไหม ว่าการทำงานคือมีน้ำเข้าระบบซัก ปกติระบบปั่นแห้งปกติหรือเปล่าประมาณนี้ครับ เอาตอนนี้ มา ถอดเลยแล้วกันครับ มีน็อตสี่ตัวเหมือนเดิมครับ แอล จี Samsung พวกนี้หลักการเดียวกันข้างหน้าสอง แล้วก็ข้างหลังสองอะครับ นี่ครับ น็อตสี่ตัวก็สามารถถอด service ได้แล้วครับ ไม่ยากครับไม่ยาก ก็มีฝาปิดเนี่ยครับ ฝาปิดงัดออกมาแล้วก็ถอดน็อตแค่นั้นนะครับ ผมจะทำการถอดเลยแล้วกันนะครับ
โตโยต้าที่เฮ็ดมอเตอร์น่ะเฮ็ดเครื่องน่ะ มันเป็นความใฝ่ฝันเด้ข่อยแต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนน่ะก่อนที่ข่อยบ่เฮ็ดนี่นะข่อยเฮ็ดอยู่ที่บ่เห็นรู้จักบ่ที่บ่เห็นอยู่เพจข้างหน้าน่ะ นั่นล่ะเราเคยไปสมัครอยู่โตโยต้านี่
ลูกค้าใจดีอยู่ครับ ลูกค้าเป็นคน
ไอ้ห่ามันนั่งประมาณห้าหกคนนี่ล่ะเออมารุมข่อยคนเดียว
อีสานเหมือนกันเป็นคนบ้านใกล้ๆกัน ก็เลยคุยสารทุกข์สุขดิบ
แต่สวัสดิการดีอยู่
ทำงานก็คุยกับแกไปด้วย แกก็พยายามจะถามเรื่องของผมครับว่า ทำมานานแล้วยัง ทำอะไรมั่งอืมเผื่อจะได้มี service เราจะเรียกมาใช้บริการ
มีอะไรแม่นอยู่ไปมาถูกพวกพวกที่เขมรพวกลาวอะไรมันกินไปแล้ว
ส่วนงานของผมผมก็บอกตรงนี้เลยนะครับ ผมทำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ก็คือตั้งแต่
เออกินหรูอยู่
พัดลมหม้อหุงข้าวไมโครเวฟ
ตามของขีมันสูง
เครื่องซักผ้า ตู้เย็นตู้แช่ แล้วก็กล้องวงจรปิด แล้วก็ระบบคีย์การ์ด ระบบประตูอัตโนมัติ แอร์เล็กแอร์ใหญ่ตามโรงงานผมก็ทำมาหมดแล้วครับ แต่บางครั้งผมก็สนุกกับงานตามบ้านเนี่ยครับ ระบบมันไม่ต้องเยอะครับ แล้วได้ ได้ไปเจอประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ เจอลูกค้าได้ปรึกษากันเนี่ยครับ เสร็จแล้วผมยกขึ้นนะครับ วางตำแหน่งให้ดีๆ อย่าให้มันตกก็พอครับ ทีนี้ มาถอดฝาข้างฝาที่จะเอาถังขึ้นแล้วกันนะครับ น็อตก็มีสี่ห้าตัวครับ
ขาวบางคนนี่เหลือง
น็อตก็มีสี่ห้าตัว
อืมไม่สองถังมันมีอะไรที่มันใส่หน้าบ่พอเราเอาเลือก
ส่วนลูกค้าก็จะมาดูครับว่า
อืมเอาเลือกมาสักรอบนึง
เวลาเอาถังขึ้นน่ะ สภาพของถังฮะสกปรกไหมตามที่ดูคลิปมา ว่าคนอื่นทำไมเขาเลอะจัง ก็อยากจะเห็นว่าของตัวเองจะเลอะประมาณนั้นไหม ผมก็พยายามจะถอดหรือให้เร็วอะครับ ลูกค้าก็จะได้เห็นหน้างานเขาว่าโอ้เครื่องเขา เขาเลอะหรือไม่เลอะเอาการเหมือนกันหรือเปล่า
มันหนักเลยสิบสามโลเอาอยู่เอง
เนี่ยครับน็อตสี่ตัวห้าตัวเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาฝาขึ้นนะครับ
ล้างแอร์ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทุกอย่างพัดลมไอ้นี่เป็นเล็กเป็นเครื่องไฟฟ้า นี่งั้นก็เปิดไฟด้วย
สว่านก็มีครับ ผมไม่ใช้ ผมใช้ไขควงดีกว่า มันรู้น้ำหนักมือดีกว่า เดี๋ยวเกลียวมันจะรูดนะครับ มันเป็นพลาสติก
คอยเปิดเปิดบริษัทอันสวยตรงนี้เปิดตามโรงงานนี่
นี่ครับ เอาฝาเสร็จแล้ว
เขาถึงว่า
ต่อไป เดี๋ยวจะเอาจานซักขึ้นมา
คือไม่เขาเขาเอาซื้อเขาไป
จานซักก็มีน็อตอะครับ มีน็อตตัวแต่ถ้าเป็น แอล จี จะเป็น เป็นเราต้องใช้บล็อกเบอร์สิบอะครับ เบอร์สิบ ใช้บล็อกเบอร์สิบในการ ถอดน็อตตัวจานซักนะครับ เดี๋ยวจะเอาฝาออกมาก่อน มันจะมีฝาปิดนะครับ
ไฟก็มีไฟ
ฝาปิดตัวน็อต แล้วผมจะงัดออกมาก่อน นี่ครับ ฝาออกมาแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวเอาประแจบล็อกเบอร์สิบครับ ในการคลายน็อตนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ
อ๋อหมายความว่าไข่ตัวพี่
นี่ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาจานซักขึ้นมา
เฮ็ด ต่อไปหาไข่ตลอดตลอดเลยครับไปเลยไม่มาเราเอามาเลยเอามา
ก็ดึงขึ้นได้เลยครับ ถ้าเราเอาน็อตออกแล้ว
อ๋อเป็นยังไงวะ อืมขนาดไหนขนาดไหน
ฝุ่นมันเกาะข้างๆถังนะครับ ลูกค้าก็เลยมาหยิบออก เนี่ยครับบล็อกเบอร์สิบจะถอดออกนะครับ ลูกค้าใจดีอยู่ครับ
นี่อยู่ที่น้อยบอก นี่แหละนี่แหละคือความสุขของเลยแค่นี้นะ เออนี่คนเฮามันตั้งแต่ละ พ่อหวังเฮ็ดงานค่ะคำนวณเราเนี่ยคุณต้องเฮ็ดงานถึงคุณละเกษียณละแค่ถึงไงวะ
เดี๋ยวเราจะถอดฝาถังไอ้จานซักขึ้นมานะครับ
แต่ที่ว่าถ้าเกิด เราต้องพูดจักงั้นตัวนั้นเต็มเลย
นี่ออกมาแล้ว
ถอดขึ้นมา ล้างหมด ถอดล้างไม่เหลือ
เดี๋ยวต่อไปก็เป็น เป็นน็อตเบอร์สามเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้บล็อกในการ
แต่มันเรื่อง
คลายออกนะครับ
เนี่ยมีบล็อกเบอร์นี่เห็นไหม
ที่ที่ผมเคยบอกว่าบล็อก บล็อกตัวนี้ ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ เนี่ยครับ ผมก็ใช้มานานแล้วครับ ตัวนี้น่าจะสิบกว่าปีแล้วครับ เนี่ย ก็ตอก ก็ตอกทวนเข็มนาฬิกานะครับ อืม แล้วก็คลายน็อตออกนะครับ นั่นแหละครับ แต่แหวนรองจานซักผมยังไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแหวนจานซักจะทำหายนะครับ นี่ มันจะมีแหวนด้วยเนี่ย แหวนจานซัก เก็บดีๆแล้วกันนะครับ เนี่ยแล้วก็น็อต แล้วมันจะมีซีลที่ว่าครับ ซีลอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะยกฝาถังขึ้นนะครับ ที่จริงว่าจะใช้ตัวตะเข้ตัวดึงขึ้นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะจะแน่นขนาดนั้น ผมเลยลอยเดี๋ยวลองขยับดูครับ ลูกค้าก็ลองถอดลองขยับดูก่อนนะครับ ขยับหาเหลี่ยมมันนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา อืมนะถ้าถ้าขยับ ถ้ารูปแบบอย่างเงี้ย ผมรู้เลยมันน่าจะยกขึ้นได้เลย ไม่ต้องใช้ตะเข้ครับ อืมแต่บางนี่ ขยับซ้ายขยับขวาหาเหลี่ยมมันนะครับ หาเหลี่ยมมันก็นะเดี๋ยวหน้าขึ้นได้แล้วครับก็ถึง เนี่ยครับสภาพของ อันนี้เครื่องน่าจะสองปีสามปีครับ สภาพก็จะเกาะที่คราบอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็น พวกปรับผ้านุ่มที่นุ่มเหนียวแล้วก็แฟบครับเกาะติดร่วมกันก็เลย จะหนาหน่อย ลูกค้าทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเป็น เครื่องซักผ้าฝาบนรูปแบบไม่ต่างกันเลยครับ รูปแบบเหมือนกันนะครับ ค่อยๆถอด แล้วก็ล้างนะครับ ล้างปีละครั้งก็ได้ครับ ที่รีวิวก็คืออยากจะให้ลูกค้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะ ถ้าถ้ามีอุปกรณ์ก็สามารถถอดเองได้เลยครับ service ได้เลย เผื่อจะลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้ครับ วันนี้ลูกค้าเขาบอกเขาไม่ได้ไปทำงานเขามาเฝ้าช่างนี่แหละ เขาลางานหนึ่งวันเลย อีกอย่างเขาก็บอกว่าเครื่องซักผ้าเขาก็ไม่ค่อยซักสะอาดด้วยครับ ผ้าขาวๆจะหมองไปหมดละ เขาเลยให้ช่างมาล้างไง ฉีดแล้วใช้แปรงขัดช่วยครับ เพราะว่าบางครั้งคราบที่มันแน่นนะครับ เราเอา เราฉีดแล้วมันออกไม่ออกอะครับ มันเกาะแน่น เราต้องใช้แปรงขัดช่วยครับ มีแฟบก็โรยไปหน่อยครับ มีแฟบก็ขัดช่วยไปหน่อย แต่บางเครื่องมีขนแมวขนอะไรเยอะแยะอยู่ แต่นี่ก็ไม่ได้เลี้ยงแมวเลี้ยงลูกหมาไม่เป็นไร แต่บางเครื่องโอ้ยทั้งขนนู่นขนแมวขนหมาเยอะมาก ติดไปตามเสื้อผ้าครับ นั่นคือ ถ้าเลี้ยง ลูกหมาลูกแมวผมบอกได้เลยต้องขยันล้างหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ขนมันจะติดเสื้อผ้าที่สะอาด บางครั้งล้างไปแล้วลูกค้าว่าโอ้ยเหมือนได้ใหม่เลย เพราะว่ามันมันมันเห็นความต่าง เห็นความเปลี่ยนแปลงก่อนซักหลังซักอย่างเงี้ยเออก่อนก่อนล้างหลังล้างอย่างเงี้ย เออ จากที่คราบติดข้างๆถังมันดู เลอะอย่างเงี้ย เวลาเราขัดแล้วเราเขาเห็นเขารู้สึกโอ้รู้สึกว่าได้เครื่องใหม่อีกครั้ง อืมรู้สึกมั่นใจในการซักรอบต่อไปว่าโอเคเสื้อผ้าน่าจะสะอาดขึ้นอย่างเงี้ยครับ แต่ก็สะอาดขึ้นอยู่แล้วครับเพราะเราเราขัด สิ่งสกปรกข้างๆถังที่มันเกาะแน่นด้วยคราบของเครื่องไอ้เครื่องปรับผ้านุ่มที่เหนียวๆเราก็เกาะไปเรื่อยๆครับ เกาะสะสมไปเรื่อยๆครับ บางคนเขาก็ใช้น้ำยาในการล้างหรือว่าใช้ระบบในการซักของตัวเองอ่ะอันนั้นมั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 น มันไม่สามารถ ขจัดคราบที่เกาะแน่นได้ครับ นอกจากเราเอาถอดมาแล้วก็ขัดล้างกันนะครับ อันนี้แน่นอนกว่า นี่เราผมถอดฝาข้างบนเพื่อจะดูข้างในให้ด้วยอันเนี้ย ตัวฝาที่ครอบตัวถังข้างบนเนี่ยมันมันจะมีน้ำนะครับ มันจะมีน้ำแล้วก็ตัวถ่วง ตัวถ่วงของถังคือที่จำเป็นต้องมีน้ำครับน้ำยาอะไรพวกเนี้ยเพื่อถ่วงตัวถังด้วย น้ำหนักก็หนักพอสมควรก็ประมาณสองโลเลย มันจะเป็นตัวถ่วงเวลาซักปั่นแห้งอะไรพวกนี้มันช่วยถ่วงน้ำหนัก เนี่ยครับถอด นี่ หรือให้หมดนะครับหรือแล้วก็ล้างให้แกหน่อย เพราะแกนั่งดูอยู่ผมก็ทำให้ ผมก็พยายามพยายามจะทำให้เร็วอะครับพยายามทำให้แกก็ ขยันขยอจะคุยนู่นคุยนี่อยู่ครับ ผม ผมนี่ต้องมีงานต่อแต่แกแกใจดีครับ ช่วยฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ ที่ผมรีวิวแต่ละครั้งคือผมมีเจตนาคือ อยากให้ลูกค้าสามารถ service ด้วยตัวเองได้ครับ แต่บางครั้งลูกค้าก็บอกว่า เขากลัว ถอดแล้วมีปัญหาแล้วก็ต้องเรียกช่างเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็พยายามจะถ้ามีปัญหาติดปัญหาตรงไหน ก็ทักมาบอกก็ได้ครับ ผมจะวิ่งไป service ให้ ดูให้ แต่ถ้าทำตามขั้นตอนแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ แต่รูป มันก็รูปแบบมันไม่ยากครับน็อตสี่ตัวครับ แล้วก็บล็อกเบอร์ สามสิบเจ็ดก็สามารถผมว่าทำได้ ตอนแรกก็ค่อยๆทำ ค่อยๆแกะค่อยๆรื้อ พอผ่านสักครั้งหนึ่ง ถ้าเราทำสำเร็จครั้งหนึ่งแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องง่ายเลยครับ เรารู้รูปแบบ ส่วนแอร์นะครับ ถ้าแอร์มีปัญหา หรือแอร์เสียอะไรนะครับ เรียกเรียกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้ ผมรับล้างแอร์ ล้างแอร์ซ่อมแอร์ครับ ผมก็จะคุยกับลูกค้า ผมขอรีวิวด้วยนะครับ ผมเอาความรู้สาระเนี้ย บอก เอฟ ซี ที่สนใจเรื่อง เรื่องการซ่อมหรือมีความสนใจที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองอะครับ ก็พยายามจะทำตามขั้นตอนแล้วชี้ตำแหน่งการรื้อถอดนะครับ เผื่อลูกค้าเขาจะได้เอาไปใช้ แล้วก็นำไปเป็นความรู้ในการ service ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยว เนี่ยเนี่ยที่ผมผมบอกว่ามันมีน้ำข้างในครับ เพราะมันช่วยถ่วงในตัวถังนะครับ เวลา เวลาปั่นแห้งเนี่ยตัวนี้จะช่วยถ่วงด้วยน้ำหนักของมันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันมันโปร่งนะถ้าข้างในมันมีน้ำ
จมไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะมา ล้างข้างในนะครับผมทำแบบนี้คือปล่อยน้ำออกไปด้วยฉีดแล้วก็ไหลออกไปเลยครับ แล้วก็อัดท่อนั้นทิ้งนะครับ น้ำก็นี่ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ถามว่าเลอะไหมตัวนี้มันไม่ไม่อยู่ในขั้นเลอะมากอยู่
โอ้ ปานเจ้าได้เครื่องใหม่หมดได้นี่
ลูกค้าเขาก็ดูแลเสื้อผ้าเขาดีเขาไม่ได้เอาอะไรมาซัก
แม่นปานเจ้าซื้อเครื่องใหม่หมดได้ใหม่นั่นนี่นี่
ไม่ได้เอาถุงเท้าหรือเอาอะไรที่มันสกปรกมาซักเกินไปครับเขาก็ซัก
หัวแต่บางเจ้านี่เลอะขนาดไอ้นี่ยังเด็กๆขี่ปลาทูนี่
เสื้อผ้าทำงาน นี่เสร็จ ต่อไปนะครับ
โอ้ยบางเจ้าต้องขนแมวขนหมาจ้ากหยัง
เลยเดี๋ยว ถึงขั้นตอนประกอบนะครับ
คืออยู่ของเจ้า
บางคนก็จะเอาผ้า
แต่ตัวนี้ถือว่าถังใหญ่มากนะครับ แอล จี สิบหกโล
ทีนี้เปลืองข้าวเปลือก
สามารถซักผ้านวมได้
ไม่มักดอก
เดี๋ยวนะครับผมจะทำในการเอาถัง
ก็ยังว่าเนาะคนมันมักเนาะ
ขั้นตอนคือประกอบถังเข้าไปเลยครับนี่ถังลงไป
ไม่ถูกใจเราไม่เป็นไร
เราก็ก็หมุนซ้ายหมุนขวาครับมันจะมีล็อกของมันอยู่ครับมันจะมีเหลี่ยมของมันอยู่
นะ เดี๋ยว อีกครึ่งชั่วโมงนะทีเรียบร้อย ใจเย็นเด้อเจ้ายาอย่าด่าข่อยได้
นี่ครับ
เป็นหนังหรอกหนูเช้าหนูไม่ได้ใส่แม่
ก่อนจะใช้น็อต ในการล็อกครับอย่าลืมใส่ซีลด้วยนะครับ
ข่อยมาเจ้าเรื่องบ่ได้ไปเฮ็ดงานสัมว่าแล้ว
รอหนู เมื่อเช้าแต่งตัวใส่เสื้อผ้าแล้วเด้
ว่าสิไปนะ
ใส่ซีลลงไปก่อนนะครับนี่ครับซีล
ว่าจะไปนี่ ท้องเสียน่ะมันเมื่อย
อ๋อ
อย่าลืมเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้
ก็เลย
ให้ตัวถังมันแตกได้ครับเพราะว่ามันมัน
แฟนน่ะ ผ้าหนูยังมาไปเห็นงาน
มันสัมผัส
เจ้าบรรจุเลยนะ
สัมผัสกับตัวถังที่เป็
โอ้ยหนูอยู่ได้สิบปีแล้ว
โอ้
นอลูมิเนียมมันทำให้แตกได้ใช้ซีลดีกว่ารอครับ
สิบปีเป็นเจ้าแม่เราเดียว
เจ้าแม่อหย่างมัน
โอ้สิบปีเขาบอกอะไรเจ้าดอกเขามามึงเอาโลกากูไปโลด
นั่นแหละครับใช้น็อตเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ ล็อกให้ล็อกคือตอกทวนเข็มนาฬิกาให้แน่นๆนั้นด้วยน้ำหนักมือที่เรา
กูจ่างมึงออกมันก็แพงโพด
ด้วยน้ำหนักมือที่พอดีครับ
ตอนนี้น่ะ
ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ครับถ้าแน่นมากเกินไปทำให้มันรู้สึก
เจ้าบอกหลายแล้ว มันบ่มีโอบ่มีหยัง
บ่มีโอ้นะ
จ้ะ เจ้าพากันไป
มันขบกับตัวถังเกินไปอะครับด้วยน้ำหนักพอดี
ไปอิสราเอล
โอ้ด้วยเศรษฐกิจจังซี่
อะครับ
เออพากันไป
เพราะเวลาถังซักเนี่ยถังซักมันจะหมุนเวลาหมุนนะครับมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาอยู่แล้ว
งานเป็น
มันไม่มีสิทธิ์ที่จะน็อตจะคลายได้หรอกครับ เนี่ยตอก ตอกแน่นๆก็บางคนตอกสักเกลียวรูดก็มีครับ
มันเหลือมาเลยคนไทยมันเหลือมา
นี่ก่อนจะใส่จานซักใส่ใส่แหวนมันก่อนนะครับลองจานซักนี่ก็ใส่เข้าไป
เออ
ตามที่เคยรีวิวครับรูปแบบเหมือนกันครับ Samsung แอล จี หรือตัวไหนก็รูปแบบการถอดเหมือนกัน ผมเลยบอกว่าถ้าถอดตัวเดียวได้เนี่ย สามารถไปประกอบอาชีพได้เลยครับ หลักการเดียวกันครับ
มันมากกว่าที่เจ้ารู้สึกว่ามันบ่พอกิน
นี่ล็อกจาน ซักให้แน่น
มันบ่ได้ตกที่ว่าเขาได้เงินบ่ได้เงินมันเป็นงานเฮ็ดเออไปเฮ็ดของ
นะ เราประกอบชิ้นส่วนฝาพวกฝาครอบน็อตอะไรพวกนี้ครับ
ลูกค้าเจ้าของร้านเซอร์วิสเขาด้วย มันไปถึงตาเลยตาเลย
เดี๋ยวเอาฝาบนก่อนนะ ฝาบนก็น็อตสี่ตัวครับ มันจะมีเหลี่ยมของมันเราหาเหลี่ยม นะ
บ่มีตลอดได้แต่เขาต้องรู้
หาเหลี่ยมแล้วก็
ว่าเปอร์เซ็นต์ของมันของใส่อาจจะประมาณสองเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะโชคดีโชคร้ายไปเฮ็ดมายี่สิบปีแล้ว
ล็อกน็อต ถ้าลูกค้าได้ดูดูการถอดถังก่อนหน้านี้รูปแบบเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับไม่มีอะไร
อืมโอ้เห็นเห็นไอ้ลูกหน้าตาไปเลยไป
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อหลักการในการ
ไป
ส่วนประกอบของตัวถังเนี่ยเหมือนกันเลยครับ
ไอ้คนที่กู้ข่อยเป็นไงอย่างนี้ ข่อยยังขึ้นศาลอยู่ข่อยฟ้องเขาอยู่ อืม ข่อยหาไพ่หลายเทื่อแล้วแต่นิสัยสันดานไม่ได้ปกติ
ลูกค้าทำได้ครับผมเชื่อว่าทำได้เพราะมันรูปแบบมันไม่ได้ยากครับ
แม่สันดานมันแก่ยาก มันแก่อะไรอะ
นี่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ครับไม่สำนึก
เดี๋ยวประกอบนี่ครับตัวปิดน็อตตัวฝาฝาจานซักนะครับตัวฝาปิดน็อตจานซัก
เรื่องของเราเป็นมือสองมือเอาเรื่องครับที่ว่าอย่าไปเต่าข่อยละ
เนี่ยตัวกรองฝุ่น อ่า
เขาเรียกว่ามีอะไรเล่าให้ลูกหลานฟัง
ก็แค่นี้ครับ
เออจากที่ไม่เคยขึ้นลงขึ้นศาลจากนี้ก็ต้องเอออย่างน้อยก็เล่าให้ลูกหลานฟังแต่คิดบวกนะแต่คิดลบไม่เคย
ต่อไป ต่อไปก็ประกอบเลยครับแล้วก็เทสให้ลูกค้าแค่นั้นแหละครับ
อืม
เช็คความเรียบร้อยแล้วก็ใส่น็อตครับล็อกน็อต แล้วก็เทสเครื่องครับ ก่อนจะไป ต้องเราต้องเทสเครื่องให้มั่นใจนะครับว่าว่าระบบซักอะไรปกติครับและการปั่นแห้งความเร็วสูงสุดเนี่ย ปกติ น้ำเข้าน้ำออกปกติครับก่อนจะปิด ปิดจ็อบก่อนเดี๋ยวจะได้กลับมาอีกรอบนะลูกค้า เสียเวลาไม่พอลูกค้าจะเกิด <laughs> จะเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวด้วยครับ
ไปเรื่องไปแล้วนั่นบ่มีนะเดี๋ยวมันไปบ่ครบอ่ะไปคิดมันจะเดี๋ยวเช็คเลยเช็คพอใส่น้ำเดี๋ยวต้องเดี๋ยวไปเช็คอ่ะไม่ยาก
เดี๋ยวให้ลูกค้าลองเทสซักเลยครับตามระบบที่ลูกค้าเขาเคย
เจ้า ล้างล้างน้ำเปล่าเพื่ออะไรฝุ่นที่มันเกาะตาม
เขาเคยลง
ข้างๆใช่
โปรแกรมคือมันเป็นระบบ
ล้างรอบนึงบางครั้งมันมีน้ำเสียอะไรเลย
ตั้งแต่ซักล้างแล้วก็ปั่นแห้งอ่ะเขามันจะมีเวลาของมันอยู่เขา
ล้างออก เออล้างเปล่าแต่เอาปริมาณน้ำมันต้องหลาย
ให้เขามาเซตเวลาของเขาที่เขาเคยเซตไว้
เปิดเปิดแต่มันตักเปล่าเลย เออครับครับครับขอโทษครับเจ๊ อ่าเอาดิ เขาเปิดได้ไหมเอาเอาเอา
ลูกค้าใจดีครับลูกค้าใจดี
เอาเอาเอา โอ้ย มาไป
แกน่าจะ happy อยู่
มา
แกเห็น
เจ้าที่เจ้าที่ว่าใส่ใส่เครื่องใหม่อีกรอบ
ถอดมาแกเห็นถังเครื่องซักผ้าแกเห็นความสกปรกแล้วเวลาเราล้างไปแล้วมันมันดูเหมือนใหม่แกก็รู้สึก happy
โอ้ยเราบาดเจ้าเนาะแต่อันเร็วนี่นี่นี่
มันสร้างความมั่นใจในการซักเสื้อผ้าของแกครับว่า
แล้วขนาดตั้งทุกหมดตึ้งอ่ะใส่มา
มันมันมันต้องสะอาดขึ้นแน่นอน จากที่ที่ดูกัน ที่แกบ่นมานะครับว่าเสื้อผ้ามันมีคราบนู้นคราบนี้ยังติดเสื้อผ้าอยู่
เมื่อแล้วต่อสิบตายไปนั่น
ก็จะบอกลูกค้าครับเนี่ยเนี่ยขั้นตอนคือให้ซักน้ำเปล่าอีกรอบนึงนะครับซักน้ำเปล่าไม่ต้องเสียได้ครับซักน้ำเปล่ารอบนึงเพื่อ เพื่อล้างคราบฝุ่นที่มันมันมันยังมีเกาะเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันยังติดอยู่ก็ให้มันหลุดไป ก็เลยบอกลูกค้า
ครับจบคลิปนี้แค่นี้นะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับ